ยินดีต้อนรับสู่ channel เด็กชายนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่ สามสิบห้า การซ่อมแซมอุปกรณ์วิญญาณ อาจจะเพราะเขายืนอยู่ใกล้คริสตัลอัคคีหรืออาจจะเพราะอย่างอื่นทำให้หน้าผากของเหลียวเหยียนในตอนนี้เต็มไปด้วยเหงื่อ เขาดูฉินเลี่ยก้มมองพื้นขณะให้ความร้อนกับโล่หกเหลี่ยมด้วยคริสตัลอัคคีจนกระทั่งมันเป็นสีแดงเข้มก้นบึ้งในจิตใจของเขาตึงเครียดจนอธิบายไม่ได้กำปั้นทั้งสองกำแน่นโดยที่สายตาคนอื่นไม่อาจมองเห็น ยังไงมันก็พังอยู่ดี อีกทั้งมันมีโอกาสที่พวกเราอาจจะไม่รอดชีวิตกลับไปก็ได้ การให้เขาได้ลองดูมันเป็นการดีกว่าไม่ใช่หรือ เหลียวเหยียนกล่าวด้วยสีหน้าสงบที่ปั้นขึ้นมา ท่านบ้าไปแล้วแน่ๆ เกาอวีจ้องฉินเลี่ยด้วยสีหน้าเย็นชา ท่านเคยเห็นผู้สร้างอายุน้อยขนาดนี้มาก่อนหรือ ท่านคิดว่าสอหายที่สามารถซ่อมอุปกรณ์วิญญาณระดับสามัญขั้นที่ห้าได้จะเป็นเด็กหนุ่มคนนี้น่าหรือ ข้าไม่เข้าใจว่าทำไมท่านถึงยอมเสี่ยงขนาดนี้นี่เป็นอุปกรณ์วิญญาณที่มีค่าเท่ากับแต้มส่วนเกิน สองพัน แต้ม แต่ท่านกลับปล่อยให้คนอย่างหมอนี่ทำมันพังเนี่ยนะ นี่มันไร้สาระสิ้นดี เหลียวเหยียนแค่เผยรอยยิ้มขมขื่นหลังจากได้ยินเช่นนั้น เขาก็คิดว่าตัวเองบุ่มบ่ามเกินไปทำให้ภายในใจเกิดความรู้สึกเสียใจขึ้นมาจนกลายเป็นอาการเจ็บแปลบ ฝีมือของผู้สร้างทุกคนล้วนเผชิญกับเส้นทางที่ยาวไกลและยากลำบากโดยปกติมีเพียงกองกำลังที่ทรงพลังเท่านั้นที่สามารถสร้างคนแบบนี้ได้ การฝึกการหลอมอุปกรณ์ต้องใช้วัตถุดิบจำนวนมากโดยทั่วไปกองกำลังเล็กๆไม่อาจจัดหาให้ได้การจะสร้างผู้สร้างขึ้นมาจำเป็นต้องมีทั้งความอุทิศตนความศรัทธาเวลาที่สั่งสมมาและกองวัตถุดิบวิญญาณจำนวนนับไม่ถ้วน แน่นอนว่าตระกูลหลิงไม่มีสิ่งเหล่านี้ฉินเลี่ยเองก็ยังเด็กเกินไป ต่อให้ภายนอกเขาจะดูเข้าใจแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่ฉินเลี่ยจะเป็นผู้สร้างที่ยอดเยี่ยมไม่สงสัยเลยว่าทำไมเกาอวีถึงได้รู้สึกว่าอีกฝ่ายถึงบ้าบิ่นเช่นนี้ พวกเจ้าทุกคนช่วยเงียบหน่อย หน้าผากของหลิงอวีชีหย่นเล็กน้อยใบหน้าของนางเป็นสีแดงเจิดจ้าจากแสงเปลวเพลิงสีแดงเข้มที่กำลังลุกไหม้อยู่บนคริสตัลอัคคีเมื่อได้ฟังเสียงรบกวนจากคนรอบข้าง นางจึงตะโกนใส่พวกเขาเนื่องจากนางกังวลว่าพวกเขาจะรบกวนการทำงานของฉินเลี่ย ผู้คนต่างเงียบลงในทันทีสายตาจำนวนนับไม่ถ้วนจับจ้องไปที่หลังของฉินเลี่ย ใบหน้าของทุกคนเผยถึงความตกตะลึงและความประหลาดใจออกมา หวือหวือหวือ เปลวเพลิงของคริสตัลอัคคีทั้งบ้าคลั่งและร้อนแรงพวกมันมอบความร้อนให้โล่หกเหลี่ยมจนกระทั่งกลายเป็นสีแดงบางครั้งลวดลายเต่าก็เปล่งแสงสีแดงเจ้อจ้าออกมาภายใต้ความร้อนแรงกลายเป็นความงามที่สุดแสนจะเหลือเชื่อ เปรี้ยเปรี้ย ภายใต้สายตาที่จับจ้องสายพลังวิญญาณสีขาวอันบริสุทธิ์ไหลออกมาจากนิ้วชี้ข้างขวาของฉินเลี่ยเขาเล็งไปที่ลวดลายเต่าบนโล่ที่อยู่ไกลออกไปจู่ๆลำแสงพลังวิญญาณสีขาวก็แทงเข้าไปด้านบนของลวดลายของโล่ มีพลังจิตส่วนหนึ่งผสมเข้าไปข้างในพลังวิญญาณและแทบจะในทันทีเขาก็เชื่อมต่อกับโล่ได้สำเร็จ เขาไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับอุปกรณ์โดยตรงด้วยการใช้ปลายนิ้วด้วยการใช้พลังวิญญาณและพลังจิตเขาสามารถมองเห็นผังวิญญาณทั้งสองที่อยู่ข้างในโล่ได้ พลังจิตเริ่มกระจายออกเหมือนใยแมงมุมอย่างช้าๆจนกระทั่งปกคลุมผังวิญญาณทั้งสองที่อยู่ข้างในโล่จนหมดต่อมา มันได้ปิดกั้นส่วนที่บิดเบี้ยวของเครือข่ายเอาไว้ จากนั้นพลังวิญญาณก็พุ่งไปรวมอยู่ที่กลุ่มเครือข่ายที่ยุ่งเหยิงอย่างรวดเร็ว ฉินเลี่ยหลับตาลงในทันที เขาให้ความสนใจมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาด้วยความตระหนักรู้ทำให้สัมผัสได้ถึงกลุ่มยุ่งเหยิงของเครือข่ายเขาเริ่มเพิ่มพลังวิญญาณเข้าไปอย่างมั่นคงก่อนจะควบคุมพวกมันให้ไหลไปยังพื้นที่ที่ต้องการ เขาค่อยๆรับรู้ถึงภายในของอุปกรณ์และรายละเอียดที่มองไม่เห็น โล่หกเหลี่ยมถูกค้ำด้วยหินสี่ก้อนคริสตัลอัคคียังคงเผาผลาญข้างในอยู่แม้แต่ส่วนหน้าของโล่ที่มักจะใช้ป้องกันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างช้า ฮ่าฮ่า ฉินเลี่ยกดคริสตัลอัคคีให้เข้าใกล้โล่มากขึ้นพลังวิญญาณจากนิ้วชี้ของเขาเหมือนกับเครื่องมือแกะสลักสีขาวที่อยู่ด้านบนลวดลายเต่า ขณะปรับท่าทางเขาก็เริ่มเหงื่อออกมากจนกระทั่งเสื้อของเขาเปียกโชกไปหมดราวกับเพิ่งขึ้นมาจากสระ เวลาเดินผ่านไปอย่างช้าๆความตระหนักรู้ของเขาไปรวมอยู่รอบๆส่วนประกอบของโลกเขาไม่กล้าผ่อนคลายแม้แต่นิดเดียวเขาให้ความสนใจกับทุกๆการเปลี่ยนแปลงของส่วนประกอบที่เกิดขึ้น ภายใต้ความร้อนอันต่อเนื่องของคริสตัลอัคคี ส่วนประกอบที่เป็นของแข็งภายในโลกก็เริ่มอ่อนลงดูเหมือนพวกมันจะถึงจุดหลอมเหลวแล้ว ตรงนี้แหละ จู่ๆก็เหมือนกับประตูระบายน้ำเปิดออก พลังวิญญาณที่ถูกกักเก็บเอาไว้พุ่งเข้าใส่ข่ายวิญญาณอันบิดเบี้ยวทันที ภายใต้การชี้นำของพลังจิตพลังวิญญาณของเขาไหลไปตามทางที่วางแผนเอาไว้แล้วมันแยกกันโจมตีจากทุกทิศทางข่ายวิญญาณอันยุ่งเหยิงคลายออกในทันที ฟิว ผังวิญญาณที่อุดตันอยู่นั้นถูกคลายออกแล้ว ไม่มีสิ่งใดมากีดขวางอีกทำให้พลังวิญญาณไหลผ่านผังวิญญาณได้อย่างรวดเร็วพวกมันอัดเข้าไปในผังวิญญาณการขยายที่อยู่ข้างในผังวิญญาณการรวบรวมวิญญาณผังวิญญาณการขยายได้แยกออกเป็นหกส่วนก่อนจะพุ่งไปยังหกมุมของโลก เปรีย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  ดาบแสงสีเงินหกเล่มพุ่งออกมาจากหกมุมของโลกทำให้สมาชิกตระกูลหลิงที่อยู่ใกล้ๆตกใจจนพากันถอยหลัง เหลียวเหยียนมัวแต่ยุ่งกับการปาดเหงื่อร้อนบนใบหน้าแต่เมื่อเขาเห็นลำแสงหกสายอันคุ้นเคย ร่างของเขาก็สั่นสะท้านดวงตาสุกใสด้วยความตื่นเต้นจนไม่อาจพูดออกมาได้เขาตะโกนว่ามันได้ผล มันได้ผลฉินเลี่ยทำได้จริงๆเมื่อได้ยินเสียงร้องของเขาทุกคนจากตระกูลหลิงต่างพากันตกใจก่อนจะจ้องไปที่ฉินเลี่ยด้วยความเหลือเชื่อ สวรรค์เขา เขาทำได้จริงๆดวงตาของหลิงอวีชีสว่างสุกใส ริมฝีปากของนางโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มแห่งความประหลาดใจระคนยินดีนางไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรออกมาดี ตอนนี้ท่านเอาเปลวเพลิงจากคริสตัลอัคคีออกได้แล้วฉินเลี่ยล้มลงกับพื้นราวกับก้อนโคลนโสโครกเขากล่าวอย่างเหนื่อยล้าว่าทันทีที่โล่เย็นลงแล้ว มันก็ควรจะกลับมาใช้ได้อีกครั้ง ตอนนี้ข้าเหนื่อยเหลือเกินข้าอยากขอพักสักหน่อย เขาไม่เคยคิดว่าการซ่อมอุปกรณ์วิญญาณจะใช้พลังวิญญาณและพลังจิตมากขนาดนี้มันผลาญยิ่งกว่าการฝึกฝนอสนีบาตทลายสวรรค์เสียอีกในตอนนี้เขาใกล้จะเหมือนศพเข้าไปทุกที เขาไม่เพียงแต่ใช้พลังวิญญาณมากเท่านั้นแต่เขาเกือบสูญเสียพลังจิตเพื่อช่วยในการเร่งจนหมดอีกด้วยยิ่งความสนใจมากยิ่งทำให้เขาตึงเครียดเกินไปมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเขาอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ประสบการณ์การหลอมอุปกรณ์ในครั้งนี้มันช่างลึกซึ้งเกินจะบรรยายมันเหนื่อยยิ่งกว่าศาสตร์วิชาหรือการฝึกใดๆเสียอีก ข้าจะจัดการให้เองช่วยรับยาวิญญาณนี่ไปซะ ถ้าเจ้าใช้มันแล้วจะช่วยให้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นเหลียวเหยียนเดินมาด้านหน้าก่อนจะส่งขวดยาฟื้นฟูวิญญาณไปให้จากนั้นเขามองฉินเลี่ยด้วยตาเป็นประกายก่อนจะกล่าวต่อว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ลืมลืมมันไปเถอะข้าติดหนี้เจ้าแล้วถ้าครั้งนี้ข้ารอดกลับไปได้ไม่ว่าตระกูลหลิงจะเผชิญปัญหาอะไรในอนาคต เจ้ามาตามหาข้าได้ถ้าข้าช่วยได้ข้าจะยื่นมือเข้าช่วยเอง ขอบคุณมากพี่ใหญ่เหลียวจู่ๆหลิงอวิชีก็กล่าวขอบคุณพร้อมรอยยิ้มงดงามโดยไม่รอให้ฉินเลี่ยพูดใบหน้างดงามของนางเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น นางรู้ว่าเหลียวเหยียนอยู่ในสถานะสำคัญภายในหอเมฆดาราตอนนี้พวกเขามีสัญญาของเหลียวเหยียนไม่เพียงแต่พวกเขาไม่ต้องทนต่อปัญหาที่ลอบออกจากหุบเขาเท่านั้นพวกเขาอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากเหลียวเหยียนทำให้ขวัญและกำลังใจที่จะต่อกรกับตู่ให้เถียนมีมากยิ่งขึ้น แทนที่จะขอบคุณข้าเจ้าควรขอบคุณฉินเลี่ยมากกว่าเหลียวเหยียนตอบขณะส่งยิ้มอย่างเป็นมิตรไปให้จากนั้นจู่ๆเขาก็ตระหนักบางอย่างขึ้นได้จึงตบหัวตัวเองจริงๆไม่ต้องก็ได้ฮ่าฮ่าข้าเกือบลืมไปว่าพวกเจ้าสองคนอยู่ตระกูลเดียวกัน เขาหยอกล้ออย่างเป็นมิตรทำให้หลิงอวิชีหน้าแดงเล็กน้อยก่อนที่ริมฝีปากอันบอบบางของนางจะเผยเสียงหัวเราะออกมาเล็กน้อย ดวงตางดงามของนางจ้องไปที่ฉินเลี่ยด้วยคลื่นแห่งความรู้สึก ทันทีที่เขารับยาฟื้นฟูวิญญาณเขาก็กลืนเข้าไปสามเม็ดทันทีในตอนนั้นเขาหลับตาลงเพื่อให้ความสนใจกับการฟื้นฟูทำให้เขาไม่ได้ยินบทสนทนาเมื่อครู่ พวกเจ้าจะยืนบื้อไปถึงเมื่อไหร่ถ้าเจ้ามีเวลาให้มาเสียอยู่แบบนี้สู้เอาไปเชื่อมต่อกับพลังกายเพื่อฟื้นฟูตัวเองเสียยังจะดีกว่าหลิงอวิชีหันมาด้วยรอยยิ้มก่อนจะส่งสายตาตำหนิมายังตระกูลหลิง สมาชิกตระกูลหลิงที่จับกลุ่มดูฉินเลี่ยซ่อมอุปกรณ์วิญญาณเมื่อครู่เริ่มหายตกตะลึงแล้วพวกเขาจ้องฉินเลี่ยจากซ้ายไปขวาก่อนจะวนกลับมาทางซ้ายอีกครั้งจนในที่สุดพวกเขาก็มองไปทางอื่นขณะเดินกลับไปจุดเดิมของตัวเองเพื่อทำการฝึกฝน ใบหน้าของเกาอวีและสมาชิกตระกูลอีกสองคนเปลี่ยนไปพวกเขาไม่พูดไม่จาเมื่อเห็นว่าฉินเลี่ยซ่อมโล่หกเหลี่ยมได้สำเร็จ เมื่อเขาได้ยินคำพูดของเหลียวเหยียนและหลิงอวีชีเกาอวีก็รู้ว่าเหลียวเหยียนเหมียนไม่คิดจะให้ตระกูลหลิงรับผิดชอบเรื่องที่ออกจากหุบเขาไปก่อนด้วยความเห็นแก่ตัว เขาข่มกลั้นความโกรธที่กำลังเอ่อล้นอยู่ภายในใจเกาอวีเดินจากไปอย่างเงียบๆพร้อมกับสมาชิกของเขาโดยไม่แม้แต่จะพูดคุยกับเหลียวเหยียน ตำแหน่งนี้แหละ พวกมันเคยอยู่ที่นี่มาก่อนผู้ฝึกวรยุทธ์ดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายผู้ชำนาญการแกะรอยได้ส่งคนไปยังไม้พุ่มที่ฉินเลี่ยและพวกเคยพักก่อนหน้านี้ขณะที่ดวงตาหรี่เล็กลงจู่ๆเขาก็หัวเราะออกมาว่าตระกูลหลิงก็อยู่ที่นี่ด้วย ข้าคิดว่านะดูจากร่องรอยแล้ว ดูเหมือนว่าพวกมันจะไปด้วยกัน ทำได้ดีมาก ตอนนี้พวกเราจะได้สังหารมันได้ในทีเดียวช่วยประหยัดแรงได้เยอะจริงๆผู้อาวุโสเหยียนเตื้ออูจากดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายเปล่งเสียงหัวเราะแปลกๆออกมาก่อนจะจับจ้องไปที่เฟิงยี่ผู้อยู่ข้างๆเขากล่าวอย่างสบายๆว่าไม่ต้องห่วงเฟิงยี่ไม่มีใครหนีรอดไปได้แน่ ผู้ฝึกวรยุทธ์ดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายที่อยู่ด้านข้างต่างเผยสีหน้าพึงใจออกมาเมื่อได้ยินคำพูดของผู้อาวุโสสีหน้าของพวกเขาแปลกไปเมื่อมองตระกูลเฟิงทั้งสามคนที่ทำงานผิดพลาด เฟิงยี่ไม่ปริปากพูดจนน่าเหลือเชื่อรอยยิ้มสดใสที่มักปรากฏอยู่บนใบหน้าของเขาทุกครั้งมันได้หายไปแล้วสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในดวงตาของเขาคือความเกลียดชังและความปรารถนาที่จะได้สังหาร ข้าจะฆ่าพวกมันให้หมดเพื่อให้สมาชิกของข้าไปสู่สุคติเขาตอบด้วยน้ำเสียงเบา เมื่อเวลามาถึงแม่สาวสองคนของตระกูลหลิงอืมข้าจะขอจัดการก่อนแล้วค่อยส่งไปให้เจ้าในอีกสามวันให้หลังสามวันหลังจากนั้น เจ้าต้องส่งพวกนางคืนมาให้ข้าเหยียนเตื้ออูหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เฟิงยี่พยักหน้าโดยไม่พูดอะไรก่อนจะกำหมัดอยู่เงียบๆฉินเลี่ยหลิงอวิฉีเจ้ารอก่อนเถอะ คืนนี้พวกเราอาจจะไล่ตามไม่ทัน แต่ถ้าไม่มีเหตุขัดข้องพรุ่งนี้พวกเราน่าจะหามันพบชายชราผู้ทำหน้าที่แก่รอยย่นหน้าผากพลางกล่าวว่าถ้าพวกเราไม่ไปพบเข้ากับรังของสัตว์วิญญาณเมื่อตอนนั้นเหลียวเหลียนและพวกคงตายไปแล้ว ครั้งนี้พวกเราต้องโชคดีอย่างแน่นอน ใช่พวกเราไม่ควรเสียเวลามากไปกว่านี้แล้วเหยียนเตื้ออู่พยักหน้าและกล่าวต่อว่ามาเก็บกวาดให้เรียบร้อยกันเถอะ พวกเราจะได้กลับภูเขาหมาป่าสวรรค์เพื่อขุดหยกตะวันร้อนแรง ถ้ายืดเยื้อเกินไปจนกระทั่งเมฆดาราทราบเรื่องเข้าการขุดหยกตะวันร้อนแรงคงไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป ฉินเลี่ยตื่นขึ้นอย่างช้า ฮ่าฮ่า ทันทีที่เขาลืมตาเขาตระหนักได้ว่าทุกคนกำลังรอเขาอยู่ พวกเขาต่างมองเขาเพื่อหวังว่าจะให้นำทางอีกครั้ง แม้แต่เกาอวีเองก็ไม่เว้นเขามารออยู่ที่นี่พักหนึ่งแล้วเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายตื่นก็ทำเพียงส่งเสียงหือแล้วกล่าวว่าถ้าพวกเราไม่รีบไปเดี๋ยวก็ฟ้าสางกันพอดี ถ้าเจ้ารีบนัก เจ้าไปก่อนเลยไม่ดีกว่าหรือหลิงซินยั่วเกาอวีอย่างนึกสนุกถึงเจ้าจะบังเอิญไปเจอหนึ่งในรังของสัตว์วิญญาณจนตายเข้าแต่นั่นก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายได้อยู่ดี เกาอวีกัดฟันโดยไม่ตอบโต้อะไรสีหน้าของเขาเย็นชาเหมือนอย่างทุกที ไปกันเถอะฉินเลี่ยพยักหน้าอีกครั้งก่อนจะเริ่มนำทาง จังหวะที่เขาโคจรพลังวิญญาณดวงตาของฉินเลี่ยก็พลันเจิดจ้าขึ้นเขาสามารถสัมผัสได้ว่าพลังวิญญาณข้างในจุดตันเถียนของเขาได้รับการเต็มเติมและขัดเกลามากขึ้นกว่าแต่ก่อน เมื่อเขาสัมผัสถึงพลังจิตก็ทำให้เกิดความประหลาดใจเขาพบว่าเขาสดชื่นขึ้นมากแม้แต่พลังจิตก็ได้รับการพัฒนาเขายินดีอย่างมากที่ค้นพบเรื่องนี้เข้า ตอนที่ข้าซ่อมอุปกรณ์วิญญาณ ความสนใจของข้าพุ่งไปถึงระดับที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนวิญญาณกายและจิตของข้าก็อยู่ในสภาวะที่ดีเยี่ยมเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าตอนนี้การแผ่ขยายทั้งพลังวิญญาณและพลังจิตที่ถูกปรับในผังวิญญาณก็ช่วยในการฝึกฝนได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยด้วยการซ่อมอุปกรณ์วิญญาณทั้งพลังวิญญาณและพลังจิตก็ดีขึ้นด้วยดูเหมือนว่านี่อาจจะเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการฝึกฝนก็ได้ ฉินเลี่ยครุ่นคิดกับตัวเองก่อนจะโคจรพลังตัวเองอย่างช้าๆขณะพลังวิญญาณโคจรอยู่ในร่างเขาตระหนักได้ถึงความเจ็บปวดที่ทิ่มแทงผ่านจุดไหลเวียนพลังในร่างกายของเขา เมื่อพลังวิญญาณผ่านเส้นลมปราณ มันอาจจะผ่านจุดไหลเวียนพลังนี่คือจุดเริ่มต้นของขั้นที่แปดของพลังระดับชำระความเจ็บปวดที่ทิ่มแทงผ่านจุดไหลเวียนพลังในร่างของข้า ข้ากำลังจะถึงขั้นที่แปดของพลังระดับชำระอย่างนั้นเหรอ เป็นเวลาพักหนึ่งที่ฉินเลี่ยครุ่นคิดด้วยความรู้สึกตื่นเต้นดวงตาของเขาเผยแววยินดีออกมาสนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น